คุยแจ่วขมๆ มาครับ นี่ มาครับ แซ่บๆ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุนครับ มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับ มาพี่น้องมา มื้อนี้ต้มแซ่บครับผม สิแซ่บสมชื่อบ่ ต้มแซ่บเนื้อครับ เป็นเนื้อติดมัน แล้วก็เนื้อ แล้วก็ปนๆ กันมา พวกปอดพวกม้ามครับพี่น้อง รวมๆ กันมานะครับนะ เอาแบบคุยแจ่วซดน้ำโก้ๆ คือสิคักซะเนาะครับ แกล้มผัก สิกินกับผักหอมบั่วครับผม ข้าวเหนียวทางนี้ฮ้อนๆ ครับ คักขนาด เว้ามาแล้วคอแห้งครับพี่น้อง มา จวดคือเก่าครับผม คิดอยากกินต้มแซ่บครับผม มาครับพี่น้อง มาเคี่ยวได้ที่นะครับนะ เอาแบบนุ่มๆ จักหน่อย คุยแจ่วขมๆ มาครับ มีแฮงยาวๆ ครับบัดนี้ <coughs> ตัวนี้สิเป็นมีเสือฮ้องไห้นำเด้พี่น้อง นี่นะ ผมหาเสือฮ้องไห้เบิ่ง อยู่ไสเนาะ เอานี่ก่อน นี่ นี่ มาครับ แซ่บๆ ขมอำลำครับ ถืกไปโบกนึงยังส่งกินข้าวแซ่บแท้พี่น้อง <coughs> พริกขั่วนี่ขึ้นดังออก ดังห่วยๆ นะครับพี่น้อง นี่ ฮ้อนๆ เด้อ ป๊าด <coughs> โอ้ ดังอีห้วยแท้เนาะ ใส่ปอดเบิ่งครับ นี่ปอด ยำดีดี ต้มแซ่บมันต้องมีติดมันจั่งแซ่บครับ <coughs> อันต้มแต่เนื้อแซ่บอยู่ แต่มันยังบ่สู้ติดมันจักหน่อยครับ นี่เด้งๆ ครับ <coughs> ซดน้ำลองกันมันสิสมัคร <coughs> เบ้ย คักขนาดนี้ เขาเอิ้นว่าต้มแซ่บของแท้ครับ แซ่บอีหลี <coughs> แซ่บก้อยขมๆ ก็คักเด้อพี่น้อง บู๊ยคักขนาด เมามันดีขนาดครับผม <laughs> พวกอ่อมพวกต้มผมละมักแบบ ติดมันจั่งซี้ ป๊าดซดน้ำเหลงๆก็ยังอยู่จังมั่งล่ะเนาะบัดนี้ <coughs> อืม อืม แซ่บ โอ้โฮ อยู่จังมั่งครับบัดนี้อื้อฮือ โอ้ย คักขนาดครับผม แต่ก็ไปโบกนึงกินข้าวแซ่บๆ ครับผม ต้มแซ่บสมชื่ออีหลีครับ แซ่บอีหลี คักขนาดครับ อยู่จังมั่งครับ อยู่แล้วครับพี่น้อง เอ้า พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดนะครับ สิได้แซ่บๆ ครับ ต้มแซ่บเนื้อครับผม มีเนื้อติดมันเนื้อหยังรวมๆ กันไปครับ แซ่บๆ ครับ ต้มเปื่อยๆ จุแจ่วขมๆ อำลำครับผม คักขนาด เอา พี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดครับ สิได้แซ่บๆ เด้อครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าววันนำเด้อครับ ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตามบ่าววัน ขอบคุณหลายครับผม มื้อนี้บ่าววันก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ